เก็บทุกช่วงอารมณ์ที่มีเธอไว้
เดี๋ยวดูบรรยากาศนี้ก่อนนะครับ
จะนานแสนนานเท่าไร ไม่เคยลบเลือน
เชื่อซีอย่าลืมนะครับ
หายไป เก็บทุกช่วง
ไม่ก็
เวลา
ดีใจที่ได้ร่วมงานนะครับดีใจที่ได้มีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกัน
ที่มีเราไว้ ก็เธอในหัวใจ
เพราะว่าทางช่อง เจ็ด เอช ดีทางวงปนีทำให้เรา
เก็บไว้ทุกความทรงจำของเรา
ได้มาเจอกันทำให้เรามีแฟนๆเยอะมากขนาดนี้ ซึ่งมันก็เป็นผลดีกับเราทั้งสองคนก็
ท้องฟ้านั้นงดงาม
ดีใจกับทั้งเขาแล้วก็ดีใจกับทั้ง
เหมือนใจสีไป
ตัวเองด้วยที่มาถึงวันนี้ครับก็ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับผม
โลกนี้ยังสดใสใช้เวลาสักนิดเปิดใจเพื่อยิ้ม
ครับขอบคุณครับ
โอ้นึกถึงเมื่อไร
โอ้ย
จำได้เหมือนไม่นาน
วันนี้นะครับพี่ต้นมีโชคดีมากนะที่เป็นผู้ใหญ่ของฝั่งเจ้าบ่าว
คิดดูดีแต่ใจ วันที่เราร่วมเดินตากฝนเก็บทุกช่วง
แทนใจ
อา
อ้าวเซอร์ไพรส์ไม่ใช่เหรอ
ร มณ์ที่มีเธอไว้
อ้าวไม่มีเหรอ
จะนานแสนนานเท่าไร
อ้าวก็นึกว่ามีเซอร์ไพรส์มีแหวนแทนใจขอแต่งงานแต่งงานขอเป็นฟงเป็นแฟนไม่มีเหรอ
ไม่เคยลบเลือน หายไป
สรุปไม่มีใช่ไหม
เก็บทุกช่วง
ตอนนี้ยังไม่สคริปต์ไม่มี
อ่าในสคริปต์ไม่มีนะ
ครับ
อ่าโอเคจบ
ซ่อนซ่อนไว้ที่หูไม่ใช่เหรอ
เอ้ยซ่อนแหวนไว้ที่หูเปล่าเราอะ
นี่ก็ชงจังเลย
เออเพราะว่าตอนนี้บอมกับแพรวยืนเหมือนอะไรไหม
เหมือนอะไรฮะ
พ่อแม่ของเจ้าสาว